ที่กีตาร์แพนไปหานักร้อง แล้วก็ซูมออกไกลๆให้
แอน
เฮ้ยเฮ้ย
แค่แมงเห็นหมดเลย
แผ่นอย่างนี้ใช่ไหม อืม
ไม่ใช่นั่งนิ่งภาพมันไม่ได้อารมณ์
เห็นขี้กาก <laughs>
เอาด่วนๆ
อ้าวหนึ่งสอง
โอ้โหพี่ปัดแบบนี้หนูก็ต้องนั่งด้วยไหมคะ
นั่งค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นพี่ปาดค่ะ
ไปไปไปนั่งมา
พี่ปาดแล้วบอก
ไม่ คือทีนี้เอ่อ ทีนี้เนี่ยนั่งข้างกันทีนี้ นั่งข้างกันเอ่อให้เอ่อเอาแป้นมาอีกแผ่นหนึ่ง เอาแป้นมาหองอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็นั่งข้างกัน
นี่หมดละ
นี่แป้น
เห็นอยู่บ่ เห็นแหละ
หลังการ
หืม
ร้องเพลง
เอาต่อไปฟัง ไผ่ร้อง
อันนี้เหรอ
เพลงหยัง
ยังไม่รู้ชื่อเพลง
ง่อย
แต่ว่ามีเนื้อเพลงแล้ว
เพลงอะไรวะต้องตั้งชื่อนะ
อันเขียนไว้ตอนแรกนะบ่เข้าบ่เข้าใจ
ฟังจบแล้วก็ตั้งชื่อซอยกัน
ให้พี่น้องตั้งซอย
ให้พี่น้องตั้งซอย
<laughs> พี่น้อง
เอาตั้งตั้งซอยเพลงอย่างน้อยถ้าฟังเอา
ปรึบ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 ปะตะปิม อ้าวเอามาเหียงมาสองแผ่น
นั่งน้ำกัน
โอ้โหค่ะหนูขอ คนละสองเพลงได้ไหมคะนั้นหนู เพลงนี้ร้องด้วยกันนะคะ
อะไร
อยู่อยู่อะไรนะ เพลงยังเกาะทนยังเกาะ
เราเป็นคนไปเหรอ ไปยังห้องแหงเพลง
เพลงอะไรนะ
รอเป็นคนถัดไป
รอมคนถัดไป
อยากจะขอเป็นคนถัดไปแม่นบ่ ไม่มากใช่ไหม
อ่ะซ้อมก่อนซ้อมก่อนสักรอบอ่ะ
อยู่ซื่อๆน้ำตามันก็ไหล นี่บ่ คืออาการของคนลื มบ่ได้ ฮักเขาเบิดใจ แต่เขามองบ่เห็นค่า แนวผู้หญิงคนหนึ่งมันฮักผู้ชายคนหนึ่ง เท่าชีวิต เลยยากที่สิลืมได้ เพราะเขานั้นคือคนที่เราฮักหมดใจ แต่ผลสุดท้ายได้น้ำตาเป็นหมู่
ตัวนี้เดี๋ยวหนูต้องหยุดไว้ก่อนนิดนึง เอ่อยากที่สิลืมได้ เพราะเขานั้นคืออ่าไม่ต้องเข้าเลยนะ เอาไหมเอาขึ้นท่อนที่สองไหม กันแนวผู้หญิงคนหนึ่ง
คนหนึ่งมันฮักผู้ชายคนหนึ่ง เท่าชีวิต เลยยากที่สิลืมได้ เพราะเขานั้นคือคนที่เราฮักหมด
ไม่ไม่ไม่คือได้ เพราะเขานั้นคือคนที่เฮาฮักหมดใจ ต้องแบบนี้ ได้ เพราะเขานั้นคือคนที่เฮาฮักหมดใจ อ่าตรงนี้
ได้
เอ่อกันแนวผู้หญิงคนหนึ่งมันฮักผู้ชายคนหนึ่ง เท่าชีวิต และยากที่สิลืมได้ เพราะเขานั้นคือคนที่เฮาฮักหมดใจนะทิ้งทิ้งจังหวะคือเอาจังหวะยก เอาจังหวะยก ยากที่ลืมได้ สองสามเพราะเขานั้นคือคนที่เฮาฮักหมดใจ แต่สุดท้ายได้น้ำตาเป็น หมู่ อ่าเอาใหม่นะขึ้นต้นใหม่เลย
อยู่ซื่อๆเอาขึ้นสูง อยู่ซื่อๆลงมา อยู่ซื่อๆน้ำตามันก็ไหล นี่บ่ คืออาการของคนลืมบ่ได้ ฮักเขาเบิดใจ แต่เขามองบ่เห็นค่า ก็แนวผู้หญิงคนหนึ่งมันฮักผู้ชายคนหนึ่ง เท่าชีวิต เลยยากที่สิลืมได้ เพราะเขานั้นคือคนที่เราฮักหมดใจ
อืม
แต่ผลสุดท้ายได้น้ำตาเป็นหมู่ จนว่าหมู่มันถามว่าเธอเป็นบ้าอิหยัง นั่งคิดฮอดเขาแล้วก็น้ำตา พัง เธอบ่เมื่อยสั่นติกะฉันยังฮักเขาเธอเข้าใจเฮาแน่ เฮาฮักเขาแค่ เฮาฮักเขาแค่ เอา
เอาไหม
จนว่าหมู่มันถามว่าเธอเป็นบ้าอิหยัง
นั่งคิดฮอดเขาแล้วก็น้ำตาพัง เธอบ่เมื่อยสั่นติกะฉันยังฮักเขาเธอเข้าใจเฮาแน่ เฮาฮักเขาแค่คักหลายผู้ชายคนนี้เขาทิ้งหลายปี
เอ้ยต้องแจ๊บ
ยังหาวิธีลืมเขาบ่ได้
จะเอาอะไรอยู่ประเทศลาวเนี่ย
อ่ากลับแล้ว
ฮะ โอ้จะไปต่อครับไปต่อ
จะเอามะม่วง
มะม่วงยี่ใส
เดี๋ยวเด้ออันนี้อันนี้คือคนฝาก
มะม่วงส้ม
คนฝากความคนเนี่ย
เอาหมกม่วงมาแต่ประเทศลาว
เอามาให้เด้อ
เอาหนังเข้มกับมาบ่ได้เนาะเอาแต่หมักม่วงเออ
นางเข้ม เอามะม่วงน้ำแล้ว
หมักม่วงน้ำหมดอยากกินหยังสิ้นเนื้อ
อืม เนื้อ
บ่อยากกินอย่างดอกสิเนื้ออยากกินแต่มะม่วงเลย
หมักม่วงเนาะ มังกรเดี๋ยว
อืมเอาใกล้หน่อยครับ
เอา เอาแค่หน่อยเนาะโอเค
ไก่น้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฝากเลยแหละอยากกินมะม่วงอยากกินเป๊ปซี่เป๊ปซี่ไม่อยู่
ฮะ
โอ้ไปซีอยู่ลาวก็มีอยู่ไทยก็มี
อยากกินมะม่วง
เป๊ปซี่ลาวบ่คือกับเป๊ปซี่ไทยเด้อ
อืมอยู่แซ่บหวานเลย
เออ
เอามะม่วงแล้วก็เอาอย่างอีกวันนี้หนังเข้มบ่เอาดีกว่าบ่มัก
เอามาบ่ได้เอามาบ่ได้
เป็นยังล่ะมัน เอามะม่วงเฮ้ยจับจำไว้ก่อน
เอาหยัง เออจื้อไว้อยู่
อืมเอา
มะม่วงแล้วก็ มัก
หมด
โอ้
ยัง
เวลาแล
ยทีมงานมาส่ง้
ว
นี่แค่มะม่วงกันแหละ
ม่วงวะ
เดินทางกลับแล้วไปทำงาน ไปตามหาความฝันมีทุกคนไปตามหาความฝันเนาะ
เอา ตามมาเข้าฝัน
เออ
เอาโอ้ขอบโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาไปให้ย่าย
อ๋อ ไม่ยาย
ไปน้ำเน่
ครับ อ่าอะไร
ไปเลยไปไปไปขึ้นน้ำกัน
ว่าเห็น
ไปไป
ขึ้นไป
โอ้บ่ไปดอก
เออเห็นนั่นนี่บ่ได้เลยเนาะเห็นหม้อไม้ เพิ่นสิฝากซื้อหมกม่วงเพิ่นว่าน่ะ
อืมแมว
เอามะม่วงสมๆด้วย
ถ้าเอาหนังเข้มมาได้ก็เอามาฝากหนังเข้มประเทศลาวเออมันเอาขามบ่ได้ขามด้านบ่ได้
อืม
เอาซีนแห้งอันตัวมันหวานๆน่ะตัวมันมีในงานนำ
เออเออ ครับผมครับผมเอาละครับไปกันครับอาจารย์ผู้ครับ
เต้นแล้ว
อ่
สวัสดี
สวัสดีครับส
าเดินทาง
ค่ะ
วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับแล้วเจอกัน
ปลอดภัยบ๊ายบา ย
ครับไปเอส เอสเอสนาทีแล้วครับ
เฮ้ยนาที
ธรรมดาปกติ
เอสนาทีเดินทางกับ
ต่างคนต่างกันมีหน้าที่คนละงาน
ให้น้องปาดเออมาตามหาความฝันเอสให้มันดี
โอเค
เอสให้มันดีตั้งใจร้อง เข้าใจบอรุ่นพี่
เข้าใจป่ะ
ฮะ
เข้าใจอยู่
รุ่นพี่
รุ่นพี่บอกรุ่นน้องเย็บดีนะ
ให้รุ่นพี่ เออบอกอยู่
ซ้อมเต้นต้องให้เต้นเต้นเป็นน้ำเด้อเต้น
อืม
วันนี้แหละก็ซ้อมเพลงไปด้วยแล้วก็ซ้อมเต้นไปด้วย
หมอลำ หัดล่ำ
เอาหูจักไปบุญ
เด้อ หัดล่ำให้เอื้อยเพิ่นได้เด้อ
ค่ะ
อืม
เออ
บ่ได้จะเคลียร์ให้หัวนี่
เข้าใจบ่ กะขามโค้งมาแล้วก็มาตามหาคำฝันตัวโมเมนขามโค้งแล้วมานอนเงี้ยนมัดมือมัดเงี้ยน
อืม
เออว่าไรนะ
เออ
ขามโค้งมานอนเว้น
เออ ขามโค้งมานอนเงี้ยน
<laughs> นั่นไง
โอ้ยไปเมื่อน้ำกันรถ
เนี่ยต้องต้องแต่งเพลงนี้ให้ขามโค้งมานอนเว้น
อืม ขามโค้งมานอนเว้น <laughs> เพ่งขี้ข้าน โอ้ยซุ่มขี้ข้านอืม อ่าโอเคครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ไปเดี๋ยวจะ
นี่
เดินทางปลอดภัย
บ๊ายบายครับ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 
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายเอาติดตามเส้นทางการเดินทางของไอ้แขกเพิ่นเด้อบัดนี้
บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเอาไก่น้อยมาฝาก ไก่น้อย
นี่เพิ่นกลับไปตามหาความ
มีอย่างเนี่ย
ใกล้
<laughs> ฮะ
ฝันเพิ่นก่อนเพิ่นก็ได้
กับตูน
อย่าลืมหมกม่วงด้วยค่ะ
หมากม่วง
ยังสิได้มาอยู่
มีเมียนย่ามมันอยู่บ่
นั่นหมดแล้วบ่
ฮะ
ย่างบักขาวย่างบักตองหมดนี่นะ
อืม ไปสิครับอาจารย์ครับ
ไป
<laughs> โอเค
ไป
ไปไปไปคอยไปคอยมาเด้อ
ไป โอ้ย ครับผม
ใหญ่ไฟแซงได้กับพ่อ
อืม
โอ้นี่ครับออกทางนี้เลยป่ะครับเล่นยาวๆเลยสิไปนคร
สิไปใช้อันนั้นโอ้สิไปนครไปนี่เลยก็ได้
ครับเล่นเขามุกเนาะ
โอ้
แม่นเขามุก
เขามุกหูจักทางอยู่ครับเส
เขามุกไกลที่สุดแหละอันนั้นเขาไปสกลนครน้ำว่าไกลบ่กับไกลกันแต่
อืม
ใกล้นะ
แต่ทางมันสิแคบช่วงที่ไปเตาง่อย
ครับไปทางนี้ดีกว่าผมมาผม
อืม
ไปนี่ละเขามุกแล้ว
เบิ่งแล้ว ครับ
ตรงยาวเลย
อื
ครับ
ม
ออกเส้นตัดไม้ออกนครไปเลย
ยิ่งเขามุกเลยเออเขามุกเลยไกลสุด
ครับ ครับครับเอาไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายอย่าลืมของฝากของตอนเด้อ
มักม่วงเด้อมักม่วงเด้อ
ทางนี้ก็อยากกินเป๊ปซี่ลาวอีกทางนี้ก็ได้ <laughs> เป๊ปซี่ประเทศลาว
อ้าวทำไมรถนี้มันเป็นกรุงเทพมหานคร
เอา
เราคนกรุงเทพเนาะ
เออ
คนกรุงเทพครับนั่นน่ะ
เออ
กรุงเทพสิ
บ๊ายบายกลับแล้วแยกย้ายกัน
เทพเป็นอย่างไปไม่ได้
คนกรุงเทพไปลาวอีก
แล้ว เฮ้ย
ไม่ใช่นะ
กลับแล้วกลับแล้ว
ไม่ใช่คนกรุงเทพ
เออเงาหงอยแล้วบัด
ไหนคนลาว
นอนกันสามคนนี่ทุกคนเด็กๆกันแล้ววันนี้มุ้ยไฟลิน
นี่ค่ะ
ตีดอกไก่น้ำแล้วบัดนี้เสีย
อ้าว
กลับมาแล้ว
คนลาวจริงไงคนไทยคนคนไทย
เอ้า
เอายังมาแล้วอยู่
ก็ต้อง
เอ้ายังมีสตันเรื่อง
บัตร
ที่ยัง
สตันป้ายทะเบียนกรุงเทพ
ทะเบียน กรุงเทพอยู่บัดนี้
คิดตัว
เออคิดตัวเพิ่นว่า
ไว้เฮ็ดอย่างเนาะไป
ไป ไปไปทำงานบัดนี้ก็ได้เออ
มานอนเว้นเลย
เออหอบฝันข้ามโค้งมานอนเว้นเพิ่นว่า เอาไปเฮาก็ทำภารกิจเฮาคือกันทุกคนทุกคนล้วนมีหน้าที่นะเฮาก็มีหน้าที่คือกันทุกคนไอ้แค่เพิ่นก็มีหน้าที่ของเราเนาะเอา
โหเอา หาม
ยังสิได้เจอกันอยู่ทุกคน อีกบ่โดนดอกอีกบ่โดนอืม เอาเดี๋ยวซ้อมฮ้องเพลงกันทุกคน นอนหน้าคาเฟ่เด้อ ป้าทุกคนหลังจากไอ้แขกเพิ่นเดินทางไป เพิ่นเพิ่นละบอกพยากรณ์อากาศเพิ่นว่าฝนสิตกมื้อนี้เพิ่นว่าได เออ ทำอิดว่าบ่มีไผเสื้อทุกคนก็มาผัดฝนตกอีหลีเลยอ่ะตอนนี้นี่ตอนนี้คฤหาสน์น้อยสามหลังของเฮาก็เปียกจนหมดแล้วดูสิดูสิเปียกจนหมดแล้ว นี่ อาจารย์ครูเพิ่นก็เลยเอาสาดมาบังหลังให้ว้า
หยุดแล้วทีนี้
คฤหาสน์น้อยของเรา
ฟ้ามาแล้วหยุดไปแล้ว
<laughs> โอ้ย จนเอาได้จนได้เอาศาสตร์มาบังไว้อะทุกคนเพราะมันพามาทางนี้นะมันพามาทางนี้มันก็เลยถึกถึกเต็นท์ที่เฮาหมดเลยอ่ะอืม เอานี่แหละทุกคน ประสบการณ์ เออคัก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  สุดยอดมาก นี่ เปิดกล้องมากับฝนจะรู้สึกว่าเริ่มสิเศร้าแล้วตอนนี้นะ เออ มื้อนี้ผัดฝนสิตกกับตกเสยเลยทุกคน ไอ้แขกนี่เวลาเดินทางนี่มัก มักเดินทางแล้วมีฝนตกน้ำอ่ะทุกคนอืมบ่ว่าจะไปใส่กระตานนะ เราแหละเบิ่งพยากรณ์อากาศ แต่ที่ตอนที่เราอยู่กับฝนบ่ตกนะ มันว่าผัดเราสิไปถึงมื้อนี้ผัดเราสิออกเดินทางมื้อนี้ผัดฝนตกเสยเลยทุกคน เออ เราว่าแม่นนะว่าพยากรณ์อากาศเราว่าแม่นอีหลีเนี่ยทุกคน นี่เลยแม่นคักแม่นแน่อีหลี มันน่าจะฮ้อนเนี่ยทุกคนเพราะว่าหลายมื้อฝนมันบ่ตก อากาศมันฮ้อนมื้อนี้มันก็เลยตกแห้งเลยมื้อนี้ นี่เปียกมืดเลย อืม ฝนตกก็ดีนะมันจะให้ บรรยากาศมันดีทุกคนแล้วก็มันชุ่มเย็นพร้อม ต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้ก็เขียวขจีเลยล่ะ เอ้า น่าจะบ่ตกมดค่ำแล้วนะ น่าจะบ่ตกจนฮอดตอนค่ำแล้วทุกคนคิดว่า ถ้าตกพอตอนค่ำเฮาก็ได้นอนตากฝนเลย <laughs> อ๋อนี่แหละ เอออาจารย์พูดมันก็เอาศาสตร์ เอาศาสตร์มาปกไว้ทุกคนเพราะว่า ฝนมันพระแห้งอ่ะ เป็นยังไงมังกรสนุกไหม
เย็นครับ
เย็นครับเพื่อนวะ <laughs> เอาศาสตร์มาปกเต็มเลยแบบนี้นะ นี่ เปียกมาเลยทุกคนนี่พื้นท่านี้ก็เปียกหมดเลย อืม เดี๋ยวมาดูธิดาก่อนนะ เอ้ยทำอะไร
กำลังนอนรีฝนอยู่ค่ะย่านฟ้าดังแหง
ยันพาดังแหง คิดว่าฝนสีเศร้าอยู่บะ
คิดว่าน่าสิบ่เซาง่ายดอกค่ะ
มันจะบ่เศร้าไงอย่างเนาะอืม
ฝนคือตกแห้งกันละบัดนี้
อย่าลืมโทรศัพท์ได้
ว้ายมีสายรอฟ้าอยู่บ่ต้องยัน
โอเคโอเคเท่ากันเท่ากันที่พักเท่ากันใกล้กับสายรถฟ้านี่แหละเนาะ เอ้า
บ๊ายบาย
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 ฝนนอนลีฝนทุกคนฝนตก <laughs> นี่เปียกมาเลย ให้เบิ่งรอบๆกัน นี่ เปียกหมดเลย ทางพี่ก็จะเป็นสายล่อฟ้าเสาล่อฟ้า เสาล่อฟ้านี่ นี่ อยู่ไกลเดี๋ยวเลยทุกคน เอามาสิผ้าเอาสิผ้าตรงนี้ก่อนละ อุดมสมบูรณ์เลย ว่าแหละมันก็ยังอยู่ในช่วงของอ่าฤดูฝนอยู่มันก็ฝนตกเป็นธรรมดา มาเร็วมาเร็วเร็ว เอาทุกคนคำแรงมากับพากันไลฟ์สดทักทายพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ติดตามไอ้ผู้ตั้ง แม่นครับเอื้อยเพิ่นก็มาถามว่าบ่ระบาดสิเบิดแล้ว
นี่ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีทุกคนเลย
คันบ่เอาก่อนมันสิเบิดมันสิเบิด
นี่จันผู้เพิ่นกำลังไลฟ์สดกับน้องธิดาเลยจ้า
เลยถามเอื้อยว่า เอื้อยอยากบอก
เอาตอนนี้เขาก็กำลังจะเข้าไปไลฟ์สดคือกันทุกคนโอ้ยไอ้แขกเพิ่นก็กลับไปเนาะสิเฮากะบ่มีคนตบกองแล้วเอาเดี๋ยวเฮาเข้าไปไลฟ์สดกันทุกคนไปะเดี๋ยวมาฟังเสียงมันม่วนๆกันจ้า ตอนนี้ก็ฝนตกพร้อม
พี่น้องพร้อมเราไปครับที่ที่พบและสัมผัสกับน้องธิดาลาวน้องปรารถนาและก็น้องธิดาลาว ผู้บ่าวผู้ขออนุญาตจูงมือสูงเกียรติของพี่ของน้องครับพบและสัมผัสกับสองสาวมหัศจรรย์ ในความขี้หาย ระหว่างสองน้องเอ๋ยครับที่ร้องน้องรำนะฮะ ก็คือน้องปรารถนาและก็น้องธิดาลาวครับ ท่านพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ ผู้บ่าวผู้ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพี่น้องทุกๆคนทุกๆท่าน พบและสัมผัสกันได้กับสองสาวมหัศจรรย์ครับน้องปรารถนาและก็น้องธิดาเราศรีวิไลครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีจ้า
เอาไปเอาไป
เอาเก้าอี้ออกป่า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เด็กสาวบ้านนอกต่อเรือชีวิตออกจากนาบ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพัดสิพาไปถึงบ้านนอกจากนาลาทุ่งก้มกราบลงดินกราบลาแม่พ่อ หยิบมือใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่านตม ไปหา
เอาไปเลย
ยากเย็นแสนเข็ญชีวิตลำเค็ญคนพเนจรสู่กรุงเทพมหานครเวทีสู่อยู่กลางเมืองไทย สาวลาวตัวน้อยตาพาตาพลอยจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี ได้พั ฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อเพิ่นพอได้ เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยี แต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอหอบฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลังลำบากส่ำใด ก็ตามสร้างทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้าน เฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวที่สมหอบเอา ฝันข้ามโขงมา ฝนตกค่ะ อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อเพิ่นพอได้ เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยี แต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอหอบฝันคืนเมื่อบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลัง ลำบากส่ำใด ก็ตามสร้าง ทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมื่อบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาวที่สุดหอบเอาฝันข้ามโขงมา ขอบคุณค่ะ
อ้าวรายงานตัว
น้องที่ดาราศรีวิไลสวัสดีค่ะ
น้องปรารถนาศรีวิไลสำบายดีสวัสดีจ้า
เพลงที่จบลงไปชื่อเพลงอะไร
หอบฝันข้ามโขงค่ะ
อ่าทีนี้พี่ปรารถนาทีนี้พี่ธิดาลาวถอยมา
ใครเข้าป่า
อ่า
บ่าวบ้านนากาย บ่าวบ้านนากายอย่าเฮ็ดใจดำ อ่านมาคุณคำแวะแน่เด้ออย่าใจดำหลาย กะฮู้อยู่ดอก ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจ ฮักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บ่แค่ดอกแค่แฟนเก่า
ขอบคุณค่ะ
แต่บ่ได้หวังอิหยังเด้ค่ะ ยามอ้ายกายมา กะแวะแหน่ส่ำนั้นละเอา ก็คงเคยฮัก จึงยังหวังดีคือเก่า บ่คิดมั่งฮักอ้ายกับเขา เป็นแค่น้องสาวก็บ่ ทะเบียนรถจอกอ คำม่วนน้องจำได้ดี เห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายที ทางเลขสิบสอง
อ่า
ที่น้องเคยรอ สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอ เป็นหยังสิจำบ่ได้ละน้อ คิดถึงกับลูกจำได้ทุกคำ สาวบ้านคูคำยังจำทุกอย่าง เคยเจ็บกะสร้างบ่ได้หวังดึงอ้ายกลับลำ ขอแค่ยังคำให้ยื้อขอถามแน่จักคำว่าแฟนเก่าสาวบ้านคูคำเป็นจั่งใด สำบายดีบ่ ทะเบียนรถจอกอคำม่วนน้องจำได้ดี เห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายที ทางเลขสิบสองที่น้องเคยรอ สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอ เป็นหยังสิจำบ่ได้ละน้อ คิดถึงกับลูกจำได้ทุกคำ สาวบ้านคูคำยังจำทุกอย่าง เคยเจ็บกะสร้างบ่ วันหนึ่งอ้ายกลับลำ ขอแค่ยามว่างให้ยื้อขอถามแน่จากคำว่าแฟนเก่าสาวบ้านคูณคำเป็นจังได สำบาย ดีบ่
อ่า
แฟนเก่าหน้ากาก
ไม่ต้องตีกลองไม่ต้องตีกลองเต้นอย่างเดียวทีนี้ ไม่ต้องตี อ่าเต้นอย่างเดียว นะ
ให้หนูเสียบต้น
ไม่ต้องเสียบก็ได้ อ่าทีนี้หมอลำนะ
ทะเบียนรถจก
ทะเบียนรถจก เออ อ่าถ้าถ้าสมมติว่าร้องเนี่ยต้องฟ้อนฟ้อนเลยนะรำให้สวยกันเลยนะ
ค่ะ
โอเคนะ
พ่อครูคะอ่านหน่อยค่ะนี่อะไรคะ
เอาอ่านหน่อยอ่านหน่อย
สู้สู้เก่งมากค่าค่ะค่ามาถวาย
ทัวร์คอนเสิร์ต
ข้ามาทัวร์คอนเสิร์ต
แม่เขาไว้นะ พวกพวกแดงจะจับพวงมาลัยพวงใหญ่ให้
ขอบคุณค่ะ
เอาฟ้อนนะทีนี้ฟ้อนนะ
มาไลฟ์ออนไลน์แล้วด้วยค่ะขอบคุณมากมายค่ะ